สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะวันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกคือเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพร่างกายว่าประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วหรือแม่ดาแม่นปั๊วด้วยนะคะใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาขอกราบขอบพระคุณงามๆนะคะ นะคะขอคนที่แชร์ให้พี่ดาขอให้รวยรวยรวยนะคะทำอะไรก็ขอให้แต่ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตนะคะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วอันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือเรื่องการงานนะคะการงานในช่วงนี้ก็ถือว่าคุณ การงานช่วงนี้คุณเปิดทางได้เลยนะคะในเรื่องงานคุณโอเคเลยในช่วงประจำเดือนมีนาคมนี้ถ้าคุณจะติดต่อธุรกิจในเรื่องการงานหรือเจรจาหรือ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะก็คือคุณต้องไปเจรจากับเพศตรงข้ามหรือผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าผิวสองสีนะคะคนนั้นจะ ให้โชคให้ลาภให้การให้งานคุณได้ ในช่วงประจำเดือนมีนาคมนี้แล้วก็ใครที่กำลังจะคิดจะสมัครงานใหม่คุณสมัครไปเลยค่ะ คุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการงาน แล้วเรื่องต่อมาคือเรื่องการเงินเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้การเงินของคุณถือว่าสะพัดมือนะคะถึงคุณจะมีรายจ่ายเยอะแต่เงินของคุณก็มาเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะในเรื่องการเงิน นะคะ คุณอาจจะมีโชคมีลาภกับเพศตรงข้ามหรือผู้หญิงที่รุ่นขาวน้องของคุณผิวสองสีนะคะคุณเข้าหาผู้ผิวสองสีเท่านั้นนะคะคนที่จะให้โชคให้ลาภคุณประจำเดือนมีนาคมนี้แล้วก็จะไปทำนิติกรรมอะไรคุณทำได้เลยค่ะสวรรค์เปิดทางคุณแล้วเพราะมันมีดวงดาวดวงนี้ที่ มันโคจรเข้ามาแล้วก็มันเป็นตัวเลขที่ เลขของคุณเป็นเลขที่ตกสะดวกนะคะดวงดาวตัวนี้เขาเรียกว่า มันเป็นเลข11นะคะ4กับ7มันบวกกันเป็น11มันเป็นเลขเทวดาที่เป็นพลังคู่นะคะตัวนี้ คุณเสี่ยงโชคเอาไว้มั่งก็ดีนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคถ้าไม่ชอบเสี่ยงก็คือเรื่องงานคุณยิงตรงไปได้เลยค่ะ นะคะสำหรับเรื่องความรักช่วงนี้นะคะบางครั้งคุณอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะเหมือนคนเมาแต่สุดท้าย ก็ถือว่า จะเป็นอะไรที่ คุณก็จะชวนกันไปทำบุญนะคะหรือ ไปเที่ยวนอกสถานที่มั่งเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน location นะคะแล้วชีวิตความรักของคุณจะหอมหวนกลับมาเหมือนเดิมนะคะอาจจะเป็นแพ็คคู่เหมือนเดิมนะคะจากที่ผ่านมาถือเหินห่างกันนะคะแต่เดือนนี้พยายามพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะถึงอาจจะเหมือนมึนๆงงๆแต่สักพักคุณก็จะมาประสานกันได้ด้วยดีนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรัก นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะไปพบรักแล้วความรักของคุณอาจจะเฮ้ยคนนี้ใช่เลยนะคะในช่วงประจำเดือนมีนาคมนี้ สำหรับคนที่คิดจะแต่งงานคุณแต่งได้เลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะแต่งได้เลยนะคะ นะคะแล้วเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายของชาวราศีกรกฎช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ช่องท้องนะคะระวังนิดนึง อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะนะคะการเสริมดวงของคุณก็คือใส่บาตรประจำวันเกิดของคุณนะคะแล้วทุกอย่างคุณจะ ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ถวายพระไตรจีวร นะคะแล้วทุกอย่างคุณจะไปได้ดีค่ะมันจะช่วยเสริมดวงของคุณให้เปิดทางเพราะตอนนี้สวรรค์กำลังเปิดทางคุณแล้วนะคะในช่วงประจำเดือนมีนาคมนี้ นะคะขอบคุณมากๆสำหรับคนที่มาดูคลิปพี่ดานะคะขอบคุณมากๆแล้วขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ